ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้ ก็ได้มีโอกาสมาหาพระธุดงค์สายหนองคายนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ สิพา เอฟ ซี เข้าไปขอโชคขอลาภนะครับเนาะอันนี้คือเป็นหวยสูตรนะครับเด้อหวยสูตรพระธุดงค์หนองคายนะครับเนาะ ส่วนสูตรของเพิ่นสิเป็นหยังเฮาก็ค่อยไปติดตามให้เพิ่นบอกให้ฟังนะครับเนาะว่าเป็นไปมาจังไดครับ เอฟ ซี ครับ พ่อไสวก็มาฮอดมาถึงแล้วนะครับเด้อ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับพ่อไสวพารวยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ อ่าสิพา เอฟ ซี เข้าไปฟังสูตรจากเพิ่นว่าสูตรเพิ่นสิเฮ็ดจังใด อ่าคือของเพิ่นนี่เข้าแทบทุกงวดนะครับเนาะมันก็มีโอกาสหลุดคือกันครับเข้ามาสามงวดสี่งวดเพิ่นก็บอกว่าหลุดงวดนึงเด้อนะครับเนาะป่านนี้เฮาสิไปตามต่อว่างวดนี้ อ่าเพิ่นสิ ได้ตรงใดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ส่วนเพิ่นสิเน้นให้ตัวใดก็ให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ อ่ะติดตามเข้าไปครับไปฟังหวยสูตรจากเพิ่นเพิ่นสิบอกสู่ฟังอธิบายฟังนะครับเนาะส่วนหวยสูตรนี่พ่อไสวก็บ่ค่อยรู้เรื่องปานใดครับว่าฮู้เรื่องก็คือความฝันเท่านั้นครับ ฝันตัวใดเอาตัวนั้นโลด ปังๆโลดครับ เอฟ ซี ครับพอดีมาเห็นต้นไม้ต้นนี้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็สิพา เอฟ ซี เบิ่งส่องมึงจะเข้าเด้อครับเด้อ ก่อนเพิ่นสิ โอ้ย เห็นเข้ามาคือจังเห็น ตัวเลขเนาะครับเนาะ เอาเบิ่งนี่ครับ เอฟ ซี ครับ ให้เบิ่งไปพร้อมๆกันครับเพื่อว่าสิเขาขโมยสูตรเพิ่นบ่นะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ มาฮอดปุ๊บเห็นเลย หกหาเธอเลยแล้วครับ เอฟ ซี ครับ หกหาเธอเลยศูนย์หกก็เห็นครับ เอฟ ซี ครับโอ้ยสามศูนย์หกต้วน เอฟ ซี ครับ สามศูนย์หก อืม
สามศูนย์หกมันจะใส่อีก
โอ้ย เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับ เบิ่งเกิ่งเลยครับ เอฟ ซี ครับ แต่ส่วนในกล่องสิเห็นจังไดก็ขึ้นอยู่กับสายตาขึ้นนะครับเพื่อ เอฟ ซี ครับ อันนี้พ่อไสวเห็นตัวใดก็บอกตัวนั้นเนาะครับว่าเห็นจังไดก็ว่าเป็นสันครับ เอฟ ซี ครับ อ่ะบานไปตามไป เบิ่งหวยสูตรของเพิ่นอาจารย์ปฏิวางไหนเนาะครับเนาะพระธุดงค์สายหนองคายครับ เอฟ ซี ครับ
สาธุเจริญพร
ค่ะ
ครับผม
อันนี้เป็นสูตรใหม่บ่ค่ะอาจารย์
สูตรเก่าหั่นละ
อืม
สูตรเก่าเฮาหั่นละ บ่เคยบ่ได้เปลี่ยนสูตรคันเปลี่ยนแล้วมันสิไปทั่วทีปทั่วแดน
อืม
ก็เลยเฮ็ดสูตรเก่ามาตลอด งวดบางอย่างมันถือว่ามันหลุดพองวดก่อนมันเข้าทั้งสามตัว
อืม
งวดศูนย์สี่สอง
ครับ
ค่ะ
งวดสี่สองหกสี่สองมันเข้าสามตัว
อืม ขอสามตัวเลยอ้าตัวงวด
เข้าล่างเข้าบนเด้
อืมอืมอืม
อันงวดนั้นที่พ่อมาทายว่ามีศูนย์มีสี่มีสอง
ครับผมอืม
แล้วมันเข้าสี่สองบนบ่
เออเออ
แต่ว่าอาตมาไปจับสี่หนึ่ง
เออเออแม่นแม่นแม่น
เพราะว่าเลขอาตมาเลขคู่มันบ่ค่อยมานำกัน
ครับครับอืมอืม
บัดมันเปลี่ยนมือออกมันก็เลยเปลี่ยน
เออ เออก็ก็ได้ถามว่ามันบ่มานำกันบ่ซั่นสองตัวนี้อ่าครูบาว่าบ่ได้มานำมันบ่มานำกัน
อืม มันบ่ค่อยมานำกันนะโดนๆยังจะหลอดมาเทื่อหนึ่ง
เออมันก็ดันมาอีหลีบัดนี้
แต่เลข แต่เลขขี่นี่บ่เถียงเลย
เอออืม
เลขขี่บ่เถียง
อืม
เลขขี่นี่มาได้หมดซุตัว
ครับ
ตัวเด่นมันคือห้าครับ
ห้าเจ็ดบ่
มานำกันได้
อืม
ซุมนี้
เด่นห้าเด่นเจ็ด
อืม
วิ่งแม่นบ่
ตัววิ่ง
อืมครับ
ถ้าตัวใดดับเราก็
อืม
จบแต่ว่าเลขรัฐบาลบ่มีดับ
รองหนึ่งสามครับแม่นครับ
เข้าไปดูเสื้อใหม่
อืม
เห็นไหมอืม
คืออิหยังบุนี่อาตมาบ่รู้มาก็เห็นโลด
ขึ้นไปจั่งซั้น
อืม
นี่แหล้วมันสิได้ยาหมู่นี้ยาเบิด
นี่บ่
อืม
ยาอยู่นี่
ยาอยู่นี่เบิดเลยต้องเอาตัวเลขพร้อม
อ้าวเพิ่นเพิ่นให้แหล่ไปใส่แล้วพ่อ
จักแล้ว
เราเอาแล้วครับ
โอ้เอาแล้วบ่
เราทายแล้ว
อืม
ก็เลยสิแกล้งว่า
อืม
งวดหน้าสิให้แนวทางไว้นำ
อืม
โยมจารย์แหล่
อืมครับ
ก็สิบ่ออกแต่ว่าก็สิให้เพิ่นไปเว้าเอง
อืมครับ
มาถ่ายก็มาถ่ายนำเลาเลย
อืม
ซื้อมาใหม่ค่ะเด้อ
เลข
อันนี้สูตรเต็มแม่นบ่ครับ
สูตรเต็มเลยแต่บ่ทันตัดเดี๋ยว
อืมสูตรเต็มเอ่อบ่ทันตัดนะครับเนาะอ่าสูตร
ค่ะเอาสูตรเต็มเลยค่ะอาจารย์แล้วจังค่อยอันวงกลมเอาเนาะมันจังบ่พลาด
อ่าสูตรเต็ม อืม อือฮึ แม่นอืม
งวดที่แล้วตัดออกหลายโพด
อืม
อันงวดที่แล้วมันมาเก็ตตัวเดียวเด้เลขอาตมา
อืม
แล้วเมื่อนั้นฝันฝันว่าที่ฝันน่ะแก้ให้อาจารย์แหล่แก้ความฝันให้ฟังแล้วงวดนี้
อืม
ฝันว่าไปบิณฑบาตบ้านเฮานี่ล่ะไปเหยียบกบ
โอ้โฮ
กบแต่ว่าเป็นๆแต่ว่าเฮาเหยียบแล้วมันตายติด้
โอ
ติดตีนเลือดเต็มเลย
หกโอ้ย
โอ้กบ เก้าศูนย์
บ่เก้าศูนย์บ่ค่ะ
ห้าเก้าศูนย์ ติดกับห้า กบกับเก้าตายกับศูนย์
ห้าเก้าศูนย์
เหยียบเป๊ะลงไปเลยหาเก้าศูนย์ มีบ่ล่ะอยู่นี่
มีแต่หาเก้า
มีแต่หาเก้าบาทนี่
อืมใส่สามตัวนำแหน่
อืมใส่สามตัวเลยตัวศูนย์เก้าบ่มีมีหนึ่งเก้าครับ เอฟ ซี ครับ อืมมีห้าเก้าโอ้ห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าเก้าอืมคือเลขความฝันนี่ก็เข้ากับนี่พอดีแปดเจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
สามหก
สามหก
สามเก้า
สามเก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่งหก
หนึ่งหก
อ่าเพราะมันเป็นตัวเดียวกันเนาะเอาหัวขึ้นหัวลง
อืมแต่หนึ่งแปดก็ซื้อได้เด้อคันมันมาแต่ว่าเลขประจำวันมีเด้อก็สิจับให้
ครับ อืมโอ้คันเนอะ ครับอืม
เลขห้าแปดก็จับ
อืม
แปดเจ็ดก็จับสามแปดก็จับ
อืม
แต่ว่าของโยมแหล่บ่ได้จับให้ลืม
โอ้ครับ
ใกล้ใกล้สามแปดแต่บ่เป็นหยัง
เออเออ
เดี๋ยวแก้ไขใหม่
เออครับ
ตัวกันมีเพิ่นว่าตัวกันให้ให้เขียนไว้สามตัวพอ
อืม
หนึ่ง
หนึ่ง
ห้าห้า
กันออกเนาะค่ะ
โอ้
กันกันมันออกนะ
อ๋อ อืม
แต่เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
แต่อาจารย์แหลมมาตีหาเขา
อืมเหยียบกบ
เหยียบกบ
มันต้องมีสูตรนะคะ
มันมันตายมันมันตายบ่เอาหาเก้าศูนย์ไหม
ห้าเก้าศูนย์
แต่อาตมาเสียงหาหนึ่ง
อ๋อ
อืม
อันอาตมาเสียงหาหนึ่ง
อืมครับ
เสียงได้สี่คืนแล้วจังฝันฝันว่าบัดนี้มื้อรุ่นมาอาจารย์แหล่เลยอันโยมแหล่เพิ่นเลยมาทายว่าพระอาจารย์ฝันว่าจั่งใดฝันว่าเหยียบกบตีให้แน่ซั่นแล้วก็ตีหาเก้าเลย
อืม ครับ
อืม
เพราะว่าถือว่าตายตายตัดออกเพราะว่าศูนย์น่ะคือบ่มี
อ๋อลงไปได้เป็นหยังล่ะครับ
คือคืออย่างหนึ่งคือว่าเลขเราเสี่ยงล่ะอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
ค่ะ ลงไว้ได้เป็นหยังอาจารย์เนาะ
เพราะเสี่ยงตัวนี้นี่
ลงไปให้ได้เป็นหยังล่ะหาเก้าศูนย์ไหม
เอาปากกาแดงก็ได้ความฝันห้าเก้า
เออ เออเป็นความฝันไหมเนาะ
บ่เกี่ยวกับสูตร
เออเอามี
ค่ะ ผู้หาผู้มักความฝันเนาะพี่น้อง
แมนเออเอออันนี้เป็นเลขฝันนะครับเด้ออืม
อืม อืม เอาเขียนเอาเด้อฝัน
อ่า เออฝันอ่า
ค่ะฝัน
บ่เป็นหยังครับเลขฝันเขียนเอาโอ้เลขฝันเขียนเอา
ค่ะมาทางพี่นะคะ
อืมฝันฝันเนี่ย
อืม นะครับเนาะอืม
นั่นล่ะฝันก็ฝันแค่นั้นล่ะงวดงวดก่อนฝันว่าดุดุอุ้มเด็กน้อย
ครับ
โอ
งวดออกห้นึ่งสอง
อืม
หนึ่งสอง
บัดนี้ตีตีตีเลขบ่เป็นไปตีใส่แต่เลขเจ้าของ
ครับอืม
สี่ ตีสองเจ็ดอย่างเดียวเลย
อื
อืม
ม
สองสองมาแล้ว
ค่ะ
มันเจ็ดเป็นหนึ่งซะ
อืมครับผมอืม
ว่าบางอย่างกับวงสองเจ็ดกับหกเจ็ดสองตัวเนาะ
อืม
อืม
เพราะเลขมีเจ็ดตัวเดียวมันวงง่ายมันเฮ็ดง่าย
ครับ
กับเจ็ดศูนย์บ่งวดบางอย่างมันออกหกศูนย์เด้
อืม
งวดบางอย่างก็สีทิ่มแล้วเนี่ยเฮ็ดไว้เนี่ยเพราะว่าฝนสาดเปียก
อืม อืม
เฮ็ดไว้จั่งซี้ซุปีซุซุงวด
ครับ
แต่ก่อนบ่เคยจับคู่ดอก เพิ่นว่าให้จับให้ก็เลยจับให้เพิ่นซื่อๆนี่ล่ะโยมเบิกทรัพย์พารวยล่ะคือจับ
อืม ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขความฝันเด้อเพิ่นตีกลับเอาก็ได้
ครับ
อาตมาก็มักห้าเก้ากับห้า ห้าหนึ่งห้าเก้า
อืม
เลขที่มักอะคือห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าเก้าเลขติดหาอันเลขแปดเจ็ดเนี่ยเลข
อืม
เป็นเลขตามเลขประจำวันก็มี
เลขประจำวัน อ๋อ
แปดเจ็ด
อ่าแต่ห้าเก้าศูนย์นี่ก็เลยว่าเจียบกบไตนะครับเนาะ
อืมอืมแม่น
อ่าแต่ว่าเลขในสูตรบ่มี
บ่มีบ่มีสูตร
มีแต่ห้าเก้า
มีแต่ห้าเก้า
ครับศูนย์บ่มีในสูตรนะครับเนาะกับบ่แน่ให้กัน เพราะว่า
เป็นความฝันแยกไว้ต่างหากค่ะ
อ่าเป็นความฝันครับอืม
นี่คือความฝันเด้อค่ะ ห้าเก้า
ครับ
อันนี้อาตมาบ่ได้ตี
ศูนย์
<laughs> โยมตีเอา
เออครับอืมตีตีให้
ค่ะ
ตีว่าเลขความฝันบ่เป็น
ครับอืม
มันเป็นงวดบางอย่างมันถูกแล้ว
มื้อหันฝันเห็นเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งสองละค่ะ
อ่า
อืม
อาจารย์
อุ้มเด็กน้อยข้ามน้ำแหมงวดบางอย่างนี่แหม
ค่ะโอ้ย
อืม
น้ำก็หนึ่งละค่ะ
น้ำก็หนึ่งอยู่แล้วเนาะเด็กน้อยก็หนึ่งอยู่แล้ว
ไปตีใส่เลขเจ้าของซิ
อืม
เจ็ดสองสองเจ็ด
โอ้ <laughs> ตีใส่เจ้าของมัก <laughs>
มักสองเจ็ดแฮงๆงงยัง
ก็มีห้าหนึ่งห้าสามห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามแปดเจ็ด เจ็ดหกสามหนึ่งสามหกสามแปดสามเก้านะครับเนาะหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหายไปใส่ละเพิ่นว่า
นี่เด้
โอ้หนึ่งเจ็ดเจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
มันเป็นเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งก็มีนะครับเนาะเออเอา
อืมเป็นเจ็ดหนึ่ง
ตัวกลับค่ะ
ก็มีเรียบร้อยนะครับเด้อ เอฟ ซี โตเพิ่นบ่งให้คือเนาะครับเนาะเอา เอฟซีก็
คือมักค่ะ คือเน้น
คนมักเพิ่นเน้นเอานะครับเนาะอ่าส่วนตัวแดงครึ่งๆนี่คือเป็นดังกอหมู่แต่ละคือแดงครึ่งๆอยู่นี่ไหมมักงามกว่าหมู่เลยตัวแดงๆนี่มักแท้ๆเลย
แต่ว่าเลข
หา หาเก้าศูนย์นี่เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่ตัวตัวบ่มักนี่มันมักออก <laughs> ตัวบ่มักนี่มันมักออก อืม
แต่ว่า
อืมลอตเตอรี่ซื้อไว้แล้ว
ซื้อ
อ้าวบัตรสิได้เบิ่งลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ
ศูนย์ห้าเก้า
โอนนั่นเฮ้ยซื้อตัวนี้อยู่นี่แหละครับเพิ่นว่าเพิ่นบ่
อันมันบ่มีอันแนวอื่นน่ะตัวอื่นน่ะ
อืม อืมพูดนะครับศูนย์ห้าเก้านะครับเนาะอืมครับ
แล้วก็มีหนึ่งห้ากับ
เออหนึ่งหาก็มี
หนึ่งเก้า
เอฟ ซี เอฟ ซี ครับมันซื้อไว้เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ
อืม
เอฟ ซี นี่ครับ อืม
แล้วก็ห้าหนึ่ง
อืม
ที่ซื้อได้
ครับ
มีส่ำนี้นี่
อืมหนึ่งหาหาหนึ่งครับ เอฟ ซี อืมหนึ่งเก้าพร้อมอืมหนึ่งเก้านะครับเนาะอืมอันนี้คือตัวเลขเอ่อตัวเพิ่นอาจารย์ซื้อไว้เลยครับเด้อลอตเตอรี่ครับ
ครับอืม อันมื้อนั้น
เอฟ ซีครับ
จารย์แหล่เพิ่นมาแก้ความฝันพอดีเขามาขายลอตเตอรี่
อืม อืม ก็เลยเอาไว้เลย
ก็เลย ก็เลยว่าเอาห้าเก้าให้แหน่ซั้น
อืมเออครับ
เพิ่นซุมขายลอตเตอรี่มันก็ตีห้าเก้าแหม
ครับแม่นนะครับ
ก็เลยซื้อห้าเก้าเลย
ตีกันคือกันหมดนะ
อืม
อันนี้ลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้เลยครับเด้อคันมักอ่ากับอาจารย์ก็เอาตามอาจารย์นะครับคันบ่มักก็ผ่านเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับอ่าแต่ว่าตัวมักก็คืออ่าห้าเก้านี่นะครับเก้าศูนย์นี่ครับบ่มีหยังนี่ห้าเก้าศูนย์นี่ครับเนาะ เอฟ ซี ครับ
เก็บลอตเตอรี่
อ่าครับก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเด้อให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนทุกคนนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิยุติไว้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับ